จับไม่ได้หรอกจับไม่ได้หรอก ไปจับไม่ได้หรอกจับไม่ได้หรอก โอ๊ยจับไม่ได้หรอก โอ๊ยจับไม่ได้หรอกจับไม่ได้หรอก เอา เจ็บไหม
เจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหนลูกเจ็บตรงนี้เหรอเจ็บตรงนี้เหรอลูกไหนชี้ให้ป๊าป๊าดูสิเจ็บตรงไหน หรอ ให้มาม่าเป่าให้มาม่าเป่าให้มาม่าเป่า
อ่ะ ไหน เพียง หายยัง เอ้ยอย่าไรเดอร์ไม่เอา
คุยแก่
จับได้ยังจับมาได้ยัง ไม่จับ จับได้ยัง ดูเปิดทุกบาร์เลยเอา
เปิดน้ำ
เปิดประตูรถ